อันนี้เขาเอาข้าวมาแจกแล้วใช่ไหม
เอามาเมื่อกี้นี่ค่ะ
เพิ่งได้ข้าวกัน เขินดีใจ
หลายๆเดี๋ยวขอบคุณ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อย่าเดินนะไปมาเนี่ย
อย่าลื่น
พื้นเราก็ลื่นอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องระวัง
เป็นห่วงครับพี่ท็อปเป็นห่วง
ใช้ได้กี่วันพัน
โอ้ตัวเดียว
กี่วัน
ก็หลายวันอยู่ประหยัด
น่าจะเป็นปีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
ค่ะดูดีใจมากค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ออกซ้ายครับ ทางตรงเลย
เขาเรียกอะไรเมืองผลิตลอตเตอรี่
ที่นี่ฮะ
ขายลอตเตอรี่
อำเภออะไรพี่วังสะพุงไหมวังสะพุงใช่ไหม
แปะ
ถามไป
สำคัญกว่านั้น
เฉยเพิ่งถาม
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
เงินถึงมือ ไม่ครบว่ะ
ทำไมอะพี่ว่าเดี๋ยวฝากใครไปครับ
ไปสามให้เขาสอง
อ้าว ให้ผมสองพี่
ก็จะมอบ
แล้วธนาคารไม่มีปัญหาโทรหาผมใหญ่เลยเงินไม่เข้ากรุงเทพเมื่อวานไม่มีปัญหาโทรโอ้โหโทร
ใช่พี่ มันเลยลดราคาเหลือสองเลยไง อ๋อแล้วพี่บอกฝากเขาสามให้มาสอง
เฮ้ย แปะ
โอ้โห
บ้านนี้ใช่ไหม
ทำไมน้องเขาตกงานต้องทำขนาดนี้เหรอ น้องเขาตกงานต้องทำขนาดนี้อ่ะ
มีหลายคนเลยเนี่ย
นี่รอจัดรอเอามาด้วยกันนายแป๊ะ นอนก็ให้นอนนะ
ก่อนให้เข้า
บอกแล้วแป๊ะอย่ากินเยอะง่วงจริงๆเนี่ยไม่ถึงไหนเลยออกจากปั๊ม
นอนยังไม่ถึงชั่วโมงเลยยอดเอายังอ่ะเอายังเอายังไปยัง
เดี๋ยวผมตรวจร่างกาย
นะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนกลับมา เพื่อนยศ กลับมาเฝ้าที่นี่
อ๋ออ้าว
ที่จะออกเดี๋ยวให้ประสานอยู่นี่เดียว
ประสานอยู่ได้
เพราะประสานแกไม่ได้อยู่บ้านเลย
ต้องเอาแบบนั้น
เขาว่าจะไปคุยว่าจะไปจ้างคนใหม่ทำไมเอายศกลับมา
ว่าเขาหาผมเลย
นี่ติดเกาะครับน้ำไม่ท่วมบ้านบ้าน
ไม่ท่วม เหมือนเขารู้นะพี่นะ ว่าแกทำสูงไว้ก่อน
สูงไว้ก่อน รอดน้ำไม่ท่วมแต่ก็ ไฟฟ้าตัด
นี่ครับนี่ครับ
มีลอตเตอรี่ขายไหมเนี่ย
ถุงยังชีพนะครับจากมูลที่ร่วมกตัญญูโดยท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองมอบหมายให้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับนำถุงยังชีพมาให้นะครับให้ส่งให้ถึงบ้าน
ไม่ได้แค่ส่งแล้วแบกขึ้นไปให้เขาบนบ้านอีก
เด็กไหนเด็กอ่ะ
เด็กเหรอ หลานอยู่ในบ้านบ้านคนละหลัง
ครับผม
มีบ้านหลายหลัง
เฮ้ยบ้านนี้มีฐานะมีรถด้วย
รถสามล้อเหรอ
รถทำหรอ
สกายแลบเหรอ
ไม่
แปะหายดีนะหายดี
เอาไว้ทำอะไร
เอาก็ว่าไปนั่นไปนี่
รับจ้างไหมครับ
รับจ้าง
ไม่ไปรับจ้าง
ไม่รับจ้างเหรอ
ไม่
เพราะขับเล่นสองคนตายาย
นะอย่าเพิ่งคิดดีนะลำบากให้กำลังใจไม่เป็นไรให้กำลังใจ
นี่นะ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ตกใจงง
ให้สิ
ให้
ให้นะ
ของจริงครับของจริงครับ
ให้เหรอ
ได้ยินแต่อยู่ใน
ไหนไหนให้กำลังใจมาให้กำลังใจให้กำลังใจ
ไปอยู่คนเดียวระวังนะระวังลื่นไอ้พื้นปูน
ยังไงบ่มีอย่างผลไม้ป่าพี่บินน้ำนะวะ
อะไรนะ
บักพริกบักเนานี่มีบ่
โอ้ยพริกอันนี้พริกกะเหรี่ยงอะฮะ
กะเหรี่ยงครับ
พริกกะเหรี่ยง
โอ้โหเม็ดเดียวนี่รู้เรื่อง
พริกกะเหรี่ยง
นี่ถ้าเป็นผักชะอมเนี่ยทางบ้านจะเรียกว่าผักเน่า
โอ้กินไม่ได้ ฝันเขา
กิน
จะไปไหนต่อเนี่ย
หลังนี้หลังนี้ไม่หลังนี้ไม่หลังนี้ไม่โอเคเดินข้ามไปนู่น
ไปข้ามไปหนองงูเหลือม
ไปเอานี่ไป
ได้ยินเสียงไหม
ดูในดงกล้วยอยู่ว่าโน่นเลยเดี๋ยว
เอากล้วย
แห้งไป มาก็คือเพราะว่ามันเข้าลงดงงูเหลือมมาแก้กัน
แล้วเราเก็บเอากล้วยอะไรกล้วย
ไม่กลัวดงงูเหลือมงูเหลือม
เป็นบอกกล้วย
น้ำขึ้นเลยจ้า
ที่เคยพูดเลย
ผมว่าแป๊ะไม่ทำหรอกพี่
น่าจะ
แป๊ะไม่น่าจะเอานะพี่นะ
เป็นคนมาเอาดีกว่า
ชั่วโมงนี้
ครับผมบางทีเขาไปทำงาน
ผมว่าเขาไม่ร้อนขนาดนั้นนะพี่นะ
โอ้ยหนาวอ่ะขอให้
อ๋อใช่ดิ
เขาต้องการอยากจะได้
ฝังเข็ม5 เที่ยวบอก10 เที่ยว
โอ้ยไหนข้าวมันข้าวทางด่วน
ยายเมื่อกี้บอกว่า
หนีไปขับเรือแล้วพี่
น้องงูเหลือมน้องงูเหลือมน้องงูเหลือม
เคยเห็นหน้าแต่
ไปไป
เดี๋ยวออกไปแบบเมื่อกี้ที่
ยาย
ยืนแล้วเลยเพราะว่า
แค่นี้อ๋อ ยายบอกว่า ให้จริงเหรอ ให้เงิน1,000จริงเหรอ
ช่วยที่ไหนไม่มีคือน้ำไม่ท่วมถึง บนบ้านเขาไม่ต้อง อย่าไปคิดมากนะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องการกำลังใจ มันไม่ใช่เฉพาะที่ว่าบ้านจนบ้านรวยนะครับเพราะว่า อุทกภัยเขาไม่เลือกว่าบ้านจนบ้านรวยนะครับไม่เลือกนะไม่เลือก
สัปดาห์นี้สัปดาห์
เป็นภูเขาไม่ใช่ว่าเป็นโคกเป็นเนินเขา ทางเดิมก่อนไปทางเดิมก่อนไป
ไปที่เดิมก่อนเราต้องไป
เอาตอนนี้กำลัง
เพื่อนตอนนี้ไม่เปียกเพื่อนไม่เปียกเพื่อนไม่เปียกบ้านก็สูง
ไอ้เรือของใครเอาอยู่นี่
ก็รอน้อยคุณเอาของมาแจก
น้ำลดครับ
เนี่ยเอาเนี่ยใส่มาเดียวนี้พอเมื่อไหร่นี่เท่าไหร่อ่ะ
คนแจกยังสู้เลย
ไม่อยู่ไม่ต้อง25ให้พี่โด5ครับไปเอา
ไม่อยู่คนบอกให้เด้อ
อะไร60 บาทไปเอาอีก60พอเราจะได้ไปดูไปรออยู่นู่นเลย
เอา
เนี่ยครับ
เอาหลังคาละครัวเด้อเอาครัวเรือนละคนเด้อบะแมนมีหาคนของมาหมดหาคนเด้อล่ะ
จุดแรกเรียบร้อย
ถ้าเอามาหมดนี่ผู้นำโดน
ก็ได้แล้วใครเช็คอ่ะใครเป็นคนเช็คเรื่องเนี่ยครอบครัวละหนึ่งคนเนี่ย
บอกแล้วครับ
เช็ค
ครอบครัวละหนึ่งคนเด้อ ครับผม
หนึ่งครอบครัวหนึ่งสิทธิ์
อะไรนะ
เดี๋ยวมันมีคณะกรรมการอยู่ครับ คณะกรรมการชุมชน
มาครอบครัวละ5 คนผู้นำต้องรับผิดชอบ
ไม่ได้นะ
มาตรา
แต่ว่าวุ่นวายอะไรปุ๊บผมก็ให้แต่ทางชีพอย่างเดียวตามผมไม่ให้ถ้าเกิด
ถ้าคนนี้ได้คนไม่ได้มันก็จะทะเลาะกันอีก
เขตเทศบาลเมืองเลยคนที่อยู่
ดูแลตัวเองก็ด้วยขอบคุณครับคุณปิยพรคุณปิยพรใช่ไหม คุณปิยพรใช่ไหมที่ถูก
เอา
ที่ผมหยิบลอตเตอรี่ให้
ไม่ไปรอ
ผู้นำผมประสานไปแล้วครับเขาไม่ออก
ไม่ออก
ครับ
ทำไม ไม่ออก เขาอยู่ในนั้นป่ะ
พาน้องเปลี่ยนนายมาด้วยไหมไม่ได้มา
ก็เลยให้ลองเอง
ใครบอกพาน้องเปลี่ยนนายมาในใจร้ายมากนะ ใจร้ายมากนะคุณให้ลูกชายคุณมาลุยน้ำ
ยังไม่มี
อ๋อ
สั่งซื้อชูชีพยังมาไม่ถึง
เลยไป
ไปอีกครับไปอีก
เลย
ตรงหัวสะพาน
โอเค
แล้วเรือไปได้
ก็เป็น
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ยังพอ
ยังได้อยู่
เป็นประมาณติดเกาะเลย
โคมหรือที่นั่นนะเพราะว่าเลยโค้งไปมันจะตื้น
ตรงหลักเลี้ยวหลักแดง
อ๋อหลักแดง
เสาแล้ว
ครับผม
โถยหาง
ไปตามแนวเสาไฟก่อนนะครับไปตามแนวเสาไฟก่อน
ปรับหางตื้นก่อน
ไอ้บอยโดไปเอาขึ้นชูชีพนู่นเลย
ใช่
ได้อยู่แป๊ะ
โถยมาไปโถยมา